สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวดีๆจากผลงานของนักกีฬาไทยมาฝากกัน กับการคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนของทีมชาติไทยชุด U19 ที่พวกเธอสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดแกร่งเอาชนะเจ้าภาพอย่าง Vietnam ไปได้ถึง3-1 ส่งผลให้ทัพชบาแก้วในรุ่นนี้สามารถครองเจ้าอาเซียนได้อีกหนึ่งสมัย ซึ่งหลังเกมรอบชิงชนะเลิศในนัดนี้ แฟนฟุตบอลชาว Vietnam เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของชาติคู่แข่งของเรากันดูเลยครับ โดยแฟน Vietnam คนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อหลังการพลาดแชมป์ในบ้านของทีม Vietnam ว่า ฟุตบอลหญิงของไทยเนี่ยยังคงเป็นบางสิ่งที่ Vietnam ยังคงก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาบ่นต่อไปว่า เราได้เข้ารอบชิงถึง4ครั้งแต่เรากลับแพ้หมดเลย แพ้กับทีมชาติไทยถึง3ครั้งและแพ้กับออสเตรเลียอีก1ครั้ง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แนวประชดประชันต่อความพ่ายแพ้ของ Vietnam ในแมตช์นี้ว่า ไหนเมื่อวานมีคนบอกกันว่า ทีม U19 หญิงของ Vietnam นั้นเก่งกว่าไทยยังไงล่ะ ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เมื่อต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าจริงๆแล้วทีมชาติ Vietnam ก็ได้เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาในทันที แถมทีมไทยเองก็ยังเคยเป็นแชมป์เก่าในรุ่นนี้อีกด้วย ฉันดูเกมแค่15นาทีก็สามารถรู้ได้แล้วว่า พวกเขาเหนือกว่าเราเป็นอย่างมากแน่นอน ที่แฟนชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่า อันที่จริงยังไม่ทันเตะก็รู้แล้วล่ะว่าเราต้องพ่ายแพ้เพราะว่าเราขาดทั้งแรงปราศจากแท็กติกและก็ไม่มีลูกเล่นอะไรกันเลย สู้ความเจ้าเล่ห์ของทีมชาติไทยกันไม่ได้ แพ้มันจึงไม่แปลก ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการแพ้ไทยของสาว Vietnam ว่า แพ้มันก็ถูกต้องแล้วเพราะร่างกายของนักเตะ Vietnam ยังอ่อนแอกว่าทำให้แพ้คู่ต่อสู้ในการเข้าปะทะ แถมยังหยุดกองหน้าของไทยกันไม่ได้อีก ในขณะที่แนวรับของไทยนั้นแข็งแกร่งกันมาก ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า เราตัวเล็กกว่าพวกเขาก็ต้องยอมรับ ฟุตบอลหญิงถ้าตัวเล็กกว่าก็เสียเปรียบ ที่จากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า มันไม่ใช่แค่ส่วนสูงหรอกที่เราแพ้แต่ทีม Vietnam นั้นยังแพ้ไทยทั้งด้านร่างกายเทคนิคและก็แท็กติกอีกด้วย ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับความกังวลใจด้วยว่า ทีม U19 ของไทยชุดนี้มีรูปร่างที่ดีกว่าเล่นกันเป็นระบบแล้วก็มีแบบแผนที่มากกว่า ซึ่งนั่นมันจะทำให้ Vietnam ลำบากมากเลยในการเจอกับทีมชาติไทยอีกครั้งในอนาคต ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นต่อชัยชนะครั้งนี้ของทัพชบาแก้วชุด U19 ว่า ทีมไทยนั้นมีแท็กติกที่มันสามารถทำลายแผนของทีม Vietnam ได้หมดเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงผลลัพธ์ในเกมนัดนี้ว่า มันไม่ได้มีอะไรที่น่าแปลกใจเลย เรายังอ่อนแอกว่าไทยในทุกด้าน ตั้งแต่ด้านทักษะความฟิตไปจนถึงเรื่องของสภาพจิตใจ ถ้าไทยคมกว่านี้อีกสักหน่อย อาจชนะได้ถึง 6-1 เลยด้วยซ้ำ ที่คนต่อมาก็มองคล้ายๆกันว่า ทีมชาติ Vietnam ยังอ่อนแอกว่าทีมชาติไทยทั้งด้านร่างกายทักษะและก็เรื่องของจิตวิทยา ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ในเชิงเปรียบเปรยว่า เราเจอทีมไทยทีไรมักที่จะขาสั่นกัน และเราก็เล่นกันเหมือนกับไก่ที่มันติดตะข่ายเลย ที่ก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่า เราเจอกับทีมไทยทีไรเหมือนโดนดับไฟกันซะทุกที นักเตะมักเล่นกันไม่ออกเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์หลังเกมรอบชิงนัดนี้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยที่สามารถคว้าแชมป์ได้ พวกเขาเล่นกันได้อย่างเป็นระบบและนักเตะก็มีคุณภาพ ส่วนแฟน Vietnam ในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหลังการคว้าแชมป์ของทีมไทยเราว่า ทีมไทยชนะเราได้อย่างสมศักดิ์ศรี เพราะพวกเขาเล่นกันได้อย่างมีคลาสมากกว่า มันเห็นได้ชัดจากการจบสกอร์และก็ความแน่นอนของพวกเขา ที่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาชื่นชมไปอีกด้วยว่า ทีมไทยเล่นกันได้ดีจริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นรอบชิงและต้องเล่นเป็นทีมเยือน แต่พวกเขาก็ยังสามารถเล่นเกมรุกกันได้อย่างต่อเนื่องไม่ถอยหลังไปตั้งรับกันเลย มันน่าชื่นชมอย่างมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในเชิงเปรียบเทียบว่า ทีม U19 ของไทยเล่นกันได้ดีมาก พวกเขามีการเล่นกันเป็นระบบและมีการประสานงานกันที่ไหลลื่น ในขณะที่ทีมชาติ Vietnam เล่นกันอย่างมั่วๆ ยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะทีมไทยได้ เห็นแค่จังหวะส่งบอลก็รู้แล้วว่าต้องแพ้อย่างแน่นอน ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมว่า ทีม U19 ของไทยเล่นได้เหนือกว่า Vietnam อย่างชัดเจน Vietnam เล่นกันแบบไร้ทิศทาง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะว่า ผู้เล่น Vietnam แพ้ให้กับไทยในทุกด้านเลย พวกเธอควรที่จะเรียนรู้จากไทยเพื่อที่จะได้พัฒนาขึ้นมาบ้าง แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงผู้เล่นทีมชุด U19 ของ Vietnam ชุดนี้ว่า พวกเขายังคงเด็กกันอยู่เลย อนาคตนั้นยังอีกยาวไกล มันไม่มีทีมชาติ Vietnam ชุดไหนที่ไม่เคยแพ้กับไทยหรอก ขอแค่แพ้และไม่ท้อ วันหนึ่งก็จะกลับมาเอาชนะพวกเขาได้เอง ส่วนคนต่อมานี่ได้แสดงมุมมองถึงความปราชัยของทีม Vietnam ในรอบชิงนัดนี้ว่า เราแพ้เพราะว่ากรรมการหญิงชาวเกาหลีใต้นั้นเข้าข้างทีมไทย ที่คนต่อมานั้นก็ได้บ่นด้วยว่า จุดโทษที่กรรมการคนนี้ให้กับไทยมันไม่ชัดเจนเลย แต่ว่ากลับไม่ให้จุดโทษกับ Vietnam ทั้งที่มันชัดเจน ในขณะที่คนต่อมาก็เป็นอีกคอมเมนต์ที่มาบอกเล่าความรู้สึกว่า รู้สึกโมโหกรรมการหญิงจากเกาหลีใต้คนนี้จริงๆ สงสัยว่าเธอต้องมีเชื้อสายของไทยแน่ๆ แต่ว่าจากตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีแฟน Vietnam หลายคนที่บ่นกันเรื่องกรรมการ แต่ก็มีแฟนบอลบางคนที่มาคอมเมนต์ในมุมที่ต่างออกไปว่า ถ้านาทีที่ 70 กรรมการเป่าจุดโทษให้กับทีมชาติ Vietnam ตอนที่เบอร์ 19 โดนทำฟาวล์ เราก็จะยังคงแพ้ 2-3 อยู่ดีละ ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ทีมไทยชนะได้เพราะพวกเขาเหนือกว่าเราในทุกๆอย่าง จะโทษกรรมการมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาหรอก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นหลังเกมส่วนหนึ่งจากแฟนฟุตบอลชาติคู่แข่งอย่างชาว Vietnam ที่มีต่อผลลัพธ์ในเกมรอบชิงที่จบลงด้วยการคว้าแชมป์ของสาวไทยของเรา ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ